ของดีของลำ หัวแม่มือดำมาแหมแล้ว ศัตรูของหัวเข่าแล้วเมนูนี่นะ <laughs> ตึงบ่ลาบค่ะ ตึงบ่ลาบ กะของมันมักเนี่ย กะตึงอู้อยู่หั้นแล้วนะ ยำหน่อยำเทพธิดาดอยใส่น้ำปู๋นี่นะ มา วันนี้แลงนี่บอกหมอกมันหื้อกำเนาะ อันหน่อตี้ผมใจ๊วันนี้น่าจะเป๋นหน่อไม้ฮวกอะ บ่ฮู้ น่าจะแม่นเนาะ เพราะว่าผมไปซื้อตี้ร้านมาน่ะ มันจะเป๋นหน่อลวกหน่อต้มสำเร็จรูปน่ะ เป๋นถุงแพ็คเรียบร้อย กำนั้นเฮาก็จะเอาไม้จิ้มเคี้ยวก็ว่าไม้เสียบลูกจิ๊นก็ได้เนี่ย มา มาหูดมาขีดมันนี่กะ หื้อมันเป๋นเส้นเป๋นเส้นจะเนี่ย มา กันว่าเยียะหน่อเยียะหยังเสร็จเรียบร้อย กำนี้ก็อัญเชิญโคกิตติมศักดิ์มาประจ๋ำก๋านประจ๋ำตี้ได้เลย แล้วก็อันพริกหอมเตียมหอมแดงหมู่นี้นะ ก่อนตี้จะมาต๋ำนี่ เฮาก็ไปคั่วไปนั่นก่อนเนาะ ไปจี่ก่อนก็ได้เนาะ หื้อมันไหม้ๆ หอมๆ หื้อหน้อย กันว่าเฮาต๋ำพริกต๋ำหยังหื้อมันเลียกมันแล้วแล้วนะ เฮาก็เอาหยัง เอาหน่อเนาะ หน่อตี้เฮาเตรียมไว้นั่นนี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผงปรุงรส ชูรสตวยก้นอย่างละเกิ่งจ๊อน แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป๋นหยังไปบ่ได้ก็คือไอ้ดำ .com ของเฮานี่ น้ำปู๋ครับ น้ำปู๋ เคี่ยว เคี่ยวคนเดียวลุกจากเจียงใหม่มาเลยนี่ ควัดใส่ไปเต๊อะ ควัดใส่หลายๆ สักจ๊อน จ๊อนป๋ายปู้นเนาะ แต่ถ้าคนใดบ่ปอมักน้ำปู๋ ใส่สักแปดป๋ายจ๊อน บ่ใจ้แปดจ๊อนนะ ป๋ายจ๊อนนะ แปดป๋ายจ๊อนนะ <laughs> แล้วก็หลังจากตี้เฮาต๋ำหน่อหื้อมันสูนกั๋นดีแล้ว เฮาจะใส่นี่ ผมใส่ใบก้มก้อเนาะ ใบขิงบ่มีเนาะ มันเขียมตังเพนะ ใบขิงนี่แต๊มันก็มีอยู่ แต่รอหำน้อย หน้าฮ้อนปู้นเนาะจะมีนะ เปอะเลอะกำนั้นนะ มา เสร็จเรียบร้อยก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ บรรเลงได้เลยกะนี่ ในหัวแม่มือดำพีรี่ไปกำนี้ <laughs> ว่าเด้อ มาดึงเหมาะแต๊ สำหรับผมนี่แต๊มันต้องกับตังนอกจะนี่นะ น้ำปู๋นะ นี่ นี่ จูนมาจะนี่นี่ แล้วก็เอาไปกีบกับยำหน่อต๋ำหน่อเฮานั่นนะ มาเด้อ มันตึงเผ็ด มันตึงเก็ม มันตึงคึ เจื้อผม ว่างๆ ก็ลองเยียะลองแป๋งผ่อครับเน่อ